Hello ก็กลับมาเจอกันกับคลิปวิดีโอที่ 3 ของวันนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะเมื่อคลิปที่แล้วเราได้บอกว่าเราจะมาทำคอนเทนต์ 10 เกมแตกดีนะคะทุกคนมาวันนี้นะคะเราจะซื้อฟีเจอร์เกมเกมละ 150 บาท สัก 10 เกมแล้วกันเนาะเหมือนที่เราบอกนะคะเราอยากทำเกมแบบซื้อฟรีสปินอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆขอเริ่มไปที่เกมแรกเลยแล้วกันนะขอเลือกเป็นเกม เกมโอเปร่าดีไหมเกมโอเปร่าดีกว่านะสำหรับวันนี้นะ จัดไปเลยทุกคน เราจะซื้อฟีเจอร์ทุกๆเกมเลยนะคะเกมละ150 บาท100 150 บาทประมาณนี้นะถ้าเขามีนะคะให้ซื้อนะ นี่เลยนะคะพกทุนมาที่ 1,500 นะคะเพื่อนๆก็จะขอซื้อ bet ก่อนเลยนะลองดู3 บาทก็จะอยู่ที่225ปรับลง1 บาทก็จะอยู่ที่75ไม่เอานะคะเราจะซื้อ100ถึง150นะ อ่ะ150 bet อยู่ที่2 บาทนะคะทุกคนเราจะซื้อนี่แหละ bet 150 บาทเอ้ย bet 2 บาท150อ่ะจัดไปเลยทุกคนเอ้ยเริ่มงงกับตัวเองแล้วนะว่าพูดอะไรอยู่นะคะ สงสัยมันจะไม่มี100ให้เราทำเราคงจะได้ทำเป็นแบบ150 บาททุกๆเกมนะถ้ามันมีเกมไหนที่มันมี150 บาทเราก็จะจัดไปเลยนะคะทุกคน มา1 2 3 4 4 ตัวนะคะทุกคน มันหอมหวานเยี่ยงนี้เองนะคะกับสำหรับการซื้อฟีเจอร์นะ8 free spin นะคะทุกคนจัดไปเลยนะว่าการซื้อในรอบนี้เขาจะเป็นยังไงนะคะเกมนี้มีฟีเจอร์ธงในการปัดนะปัดทีบอกเลยว่ามีแตกอย่างแน่นอนนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะทำการเก็บไอ้สัญลักษณ์ฟีเจอร์ลงมาเป็นตัวคูณ free spin เพิ่มอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ เฮ้ย โอ้โหเสียดายอะ ฟีเจอร์มาอีกสิ อย่าค้างสิลูกอย่าค้างสิ ไม่เอานะแค่12 บาทเนี่ยไม่เอานะ บอกเลยว่าเสียงงิ้วเกมนี้เขาเลิศอลังการบอกเลย ไม่เหมือนเกมงิ้วทั่วๆไปไม่เหมือนแบบใน ที่เราไปดูกันอย่างแน่นอนนะคะทุกคนฟีเจอร์ปัดมาอีกแล้วนะ แล้วเขาก็จะเพิ่ม free spin ให้เรานะ ตื่นเต้นเอาดีๆ ไม่เคยทำคอนเทนต์นี้มาก่อนเลยอะทุกคน โอ้โห เฮ้ยวายมาว่ะ โอ้ my god 460 บาท โบบะโบบะ โหคูณ10เต็มแม็กนะคะทุกคนสำหรับการซื้อฟีเจอร์ครั้งนี้นะ บอกเลยว่าต้องซื้อเกมนี้แล้วแหละ โอ้โห ไม่คาดคิดไม่คาดฝันอ้าวกล้องเป็นอะไรลูก อะไม่คาดคิดเลยนะว่าจะซื้อแค่150 บาทแล้วแตกมาถึง450 บาทขนาดนี้คะยังไม่หมดนะยังเหลืออีก1รอบสุดท้ายและท้ายสุดของเรานะคะเพื่อนๆ เอ้ย ฟีเจอร์ปัดไหม โอ้โหก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการซื้อฟีเจอร์นะคะก็ได้มาถึง558 บาทหัก150 บาทก็จะเหลืออยู่ที่458 บาทค่ะสำหรับเกมนี้ที่เราได้กำไรมานั่นเองนะบอกเลยเกมนี้ลองซื้อฟีเจอร์น้อยๆดูนะคะก็จะแตกเยอะแบบนี้เป็นไปได้อย่างแน่นอนนะเห็นไหมสมัยมาเล่นให้ดูแล้วนะสำหรับเกมนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันกับคลิปวิดีโอที่2เลยเกมที่2เลยนะจ๊ะกดออกไปก่อนเลยนะ ไปค่ะ เกมนี้เป็นเกมแรกนะทุกคนช่วยกันจำด้วยนะเกมนี้เป็นเกมแรกนะคะ อ่ะเราก็จะเข้าโหมดเกมไหนดีวะ ทุกคน ก็เริ่มตันๆนะว่าเราจะเล่นเกมไหนต่อดี ไทยริเวอร์ไหม สาวถ้ำสาวถ้ำก็ซื้อได้นะ จัดไปเกมสาวถ้ำนะคะวันนี้นะสาวถ้ำก็ต้องมานะคะสาวถ้ำเนี่ยแตกดีมากๆคลิปรูที่2ที่สมัยเล่นก็เล่นเกมสาวถ้ำนี่เลยยอดเงินที่เราเล่นกันได้นะ มา ซื้อฟีเจอร์นะคะ ต่ำสุดเลย1บาทก็จะอยู่ที่เท่าไหร่50ก็ต้องอยู่ที่ประมาณ3บาทนะก็จะได้150บาทจะได้เท่าเทียมกันแบบทุกๆเกมนะทุกคน จัดไปเลย150บาทนะคะเพื่อนๆมาเบ็ด3บาทซื้ออยู่ที่150บาทลองซื้อดูได้นะคะสำหรับใครที่มีทุนน้อยเนาะอยากลองซื้อก็ซื้อไปเถอะ เฮ้ย1 2 3 4ตัวนะคะเพื่อนๆคอนเทนต์นี้รับรองว่ายอดวิวหลักล้านแน่เลยว่าแล้ว ย่องจากของก็เป็นนะจ๊ะสู้มือเนี่ย <laughs> อ่ะทุกคนมาดูกันนะคะการซื้อในรอบนี้ของเรามันจะคุ้มหรือมันจะเกลือนะต้องบอกเลยเกมโอเปร่าเนี่ยเขาแตกเยอะนะเนี่ยมาดูซิเกมสาวถ้ำจะได้เยอะกว่าโอเปร่าหรือเปล่านะคะ สาวงิ้วนะคะสาวงิ้วพาแตกนะ อันนี้สาวถ้ำจะพาเราเดือดหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนจะมีรางว่ะ ถ้าได้เกิน150บาทก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการซื้ออยู่นะ หรอ จริงเหรอทุกคนอุ้ยเสียดายทำไมไม่เข้าอีกตัวหนึ่งวะ เกินคาด169 บาทแล้ว แสดงว่าเกมนี้ได้อยู่ นี่ก็ยังไม่หมดฟีเจอร์แต่ยังไม่อยากพูดเยอะนะ ต้องมารอดูนะคะว่าการจบฟีเจอร์ปุ๊บเราจะได้เงินเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ สู้เขาลูกสาวถ้ำ วาย นั่นแหละ โอ้โห200 กว่าบาทแล้วนะคะยอดวินตอนนี้นะ83 บาทนะคะ มาเหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้าย นี่เลยสำหรับการซื้อฟีเจอร์ในรอบนี้นะคะได้มา274 บาทหักออกไป150 บาทเนาะก็จะได้กำไรของเราก็ ยังให้เกมโอเปร่าเป็นหนึ่งในดวงใจในตอนนี้อยู่นะคะเพราะเขาแตกเยอะกว่าเกมนี้อีกนะเกมนี้ได้มาแบบ100 กว่าบาทเองอะ เราจะไปต่อกันแบบเร็วๆรัวๆเลยนะคะวันนี้นะ มาเกมนี้เป็นเกมที่2แล้วเกมสาวถ้ำเราไปจัดกันเกมที่3เลยนะคะ ขอดูตัวเกมก่อนนะว่าเราจะเล่นเกมอะไรดีที่ซื้อฟีเจอร์ได้นะคะ เสียงเพลงโคตรมันอะต้องตืดนะปาร์ตี้นะมาจัดไปไทยริเวอร์วันเดอร์นะคะเกมนี้นะไทยริเวอร์วันเดอร์ <laughs> เป็นบ้าเป็นบอแล้วอะ มาทุกคน บอกเลยเกมนี้มีวายตัวคูณนะคะก็นั่นแหละสมคำล่ำลือ ไปจัดไป150 บาทเหมือนทุกๆเกมที่เราเล่นมานะคะเกมนี้เป็นเกมที่เท่าไหร่วะ1 2 3เป็นเกมที่3เฮ้ย1 2 3 4ตัวแล้ว ขอให้ได้สัก5ตัวก็พอ จะได้อีกตัวหนึ่งไหม ว้าว ได้6ตัวได้มา16 free spin นะคะทุกคนไม่น่าเชื่อเลยนะก็ทำการกดสตาร์ทไปเลยนะจ๊ะสำหรับเกมอะไรวะไทยริเวอร์วันเดอร์ มาทุกคนมาดูกันนะคะเกมนี้จะแตกได้เงินดีเท่าเกมสาวถ้ำของเราหรือเปล่านะ แต่ก็ยังให้ยกเป็นโอเปร่าอยู่นะสำหรับหนึ่งในดวงใจในตอนที่เรากดได้เงินเยอะนะคะ มาดูนะคะมาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆเฮ้ยวายคูณ3ว่ะ โอ้โห พวกนอนเฉยนะทุกคน ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 8 รอบสุดท้ายของเรานะคะ เราได้มา 16 ฟีเจอร์เนาะ สวยงาม โอ้โห Y คูณ3 Y 3 Y 2 นี่ จัดไปนะทุกคน จัดไปนะคะ จัดไปคูณ 8 ด้วยนะ โอ้โห นี่เราเหลืออีก 7 รอบนะคะ เหลืออีก 7 รอบนะ เป็นจังไดละเนาะความหัก 30 2 3 เลขสวย งวดนี้ต้องมี 2 3 มี 1 2 แน่นอน ตอนนี้ได้ 116 นะทุกคน ได้ 116 นะคะทุกคน 79 บาท mega win mega win 79 บาท โอ้โห
ว้าว
ไม่น่าเลยนะ ไม่น่าเลยนะ ตอนนี้ได้มาคูณ 13 แล้วนะทุกคน ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ อย่าไปคาดหวังกับทุกตัวเกมที่เราเล่นมากนะคะ เดี๋ยวมันจะผิดหวังเนาะ ไว้ ยังได้อยู่นะ 29 บาทนะทุกคน สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ได้มา 146 บาทก็ขาดทุนไป เท่าไหร่วะ ขาดทุนไป 4 บาทเหรอ ไม่ใช่สิ ก็ขาดทุนแหละสำหรับเกมนี้นะเกม สาว ไม่ใช่สาวสิต้องเป็นคุณป้าจ่ายตลาดนะคะ ก็ขาดทุนนะสำหรับการซื้อฟีเจอร์เกมนี้นะคะ เราจะไม่ขอพูดต่อไปแบบรวดเร็วเลยนะ หน้าแตกเลยนะสำหรับเกมนี้นะคะ ที่เราซื้อไปนะ โอ้ยเสียใจอะทุกคน ไปต่อ เกมไหนดี เกมไหนดี <laughs> อะ เล่นมากี่เกมแล้ววะเนี่ย เฮ้ยเราเล่นมากี่เกมแล้ววะ ขอนับก่อนนะทุกคน เกมนี้จะเป็นเกมที่4ป่ะวะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยนับนะทุกคน ขอเล่นก่อน ตอนนี้กำลังมันมือนะคะ มาเลือกเบ็ดต่ำสุดก่อนนะคะ ที่ 75 อ๋อ ก็จะเหมือนทุกเกมแล้วนะ 2 บาทก็จะอยู่ที่ 150 บาทนะคะ จัดไปเลยนะ จัดไป 150 บาท สตาร์ทไปเลยจ้า ทุกคนอาจจะรำคาญคลิปนี้อะ เราก็ตั้งใจทำคลิปโรนี้ออกมามากๆเลยนะคะ เพื่อนก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ มา 8 free spin เกมนี้ก็จะเหมือนเกมไทย River Wonder นะคะทุกคน เกมนี้คลิปแบบเกมเนี้ยที่สมัยแตกไปอ่ะ แม่งเสียดายถูกลบคลิปไปนะทุกคนจะ 40,000 วิวแล้วว่ะโคตรเสียดายในต่อทุกๆวันนี้คือกูได้แค่200วิวก็ถือว่าบุญหัวกูแล้วนะคะ โหเสียดายว่ะ โหเขาอ๋อถ้าสมมติว่าวายเข้ามาในตัวพระพิฆเนศนะคะเขาก็จะเก็บวายลงมาข้างล่างเนาะ ดอกนี้จุกอยู่นะ60 บาทนะคะทุกคนดอกนี้นะ เราจะเต็มที่กับทุกๆเกมที่เราเล่นกันในวันนี้นะคะ เสียดายอ่ะ เฮ้ย เออ วู้ฮู้ วู้ฮู้ ได้อยู่นะ เออ ว้าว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  โอ้ยเจเข้าทำไมเนี่ย ไม่เคยเข้าแบบนี้มาก่อนเลยทุกคน เฮ้ยเคยไหมวะเคยเข้าแบบนี้มาก่อนแล้วนะแต่มันแบบโอกาสที่จะเข้าแบบนี้มันมีน้อยมากๆเลยนะคะทุกคนเฮ้ยถือแล้วว่าเราโชคดีนะเข้าแบบโคตรสวย4ตัวเรียงกันบนแถวเลยอะ เออมา แม่สาวงามนะ ตอนนี้ได้มาที่127 บาทนะคะทุกคน ง่วงนอนเฉยเลย ถ้าไม่ได้เข้า scatter ใน scatter อีกก็คือเกมนี้ก็คงต้องแบบหงอยเหงา อย่างแน่นอนนะทุกคน เออคิว สวย โอ้ยวัวกับตัวนี้มากั้นทำไมเนี่ย โอ้โหเสียดายอ่ะได้159 บาทเองเหรอ โอ้อย่าว่าซะ ทุกคน ตามที่เห็นเลยนะจ๊ะไม่ขอพูดมากได้มา159 บาทสรุปเกมนี้คือฉันได้กำไรมาแค่9 บาทเองนะคะทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกม ganesha fortune นะคะเพื่อนๆอะไปเราเลยนะคะสำหรับเกมต่อไปนะคะเพื่อน
ต่อกันจะไป
นี่เราเล่นเป็นไปกี่เกมแล้ววะ โอ้ยเราเล่นไปกี่เกมแล้ววะทุกคน ขอนับก่อนนะ เกม Ganesha 1อันนี้3 4อะ เกมต่อไปจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะเราขอเลือกเป็นเกมนี้เลยนะ Secret of Cleopatra นะจ๊ะ เกมนี้นะมาดูการซื้อฟีเจอร์ก่อนเลยแล้วกันอ๋อก็จะเหมือนเกมทั่วไปแหละมา bet 2 บาทก็จะอยู่ที่150 บาทจัดไปจัดเต็มระบบเลยนะทุกคน พูดจนแบบน้ำลายจะออกฟองแล้วอ่ะอย่าน่าเกลียดอ่ะ <laughs> น่าเกลียด หมุนไหมอ่ะหมุนดูนะ เฮ้ย กูเสียกัน150 บาทไปฟรีๆว่ะ อ่ะ ขอนอกใจนิดนึง ขอโกงอีกหนึ่งรอบนะทุกคน จะเล่นอีกดีไหมเนี่ย เมื่อกี้ก็โกงไปหนึ่งรอบแล้วอะ ไปพอจบนะคะ ไปสตาร์ทเลยนะทุกคน ไม่ขอเล่นต่อแล้ว โอ้โห เกมนี้เราโกงมาหนึ่งรอบแล้วนะ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงที่เราโกงเกมนี้นะคะทุกคน ไม่น่าไปกดหมุนเลย ไม่น่าไปเล่นการพนันเลยนะคะทุกคน มาดูกันนะคะว่าเกมนี้นะคะ เราจะแตกยังไงนะ แตกจุกหรือเปล่านะ เฮ้ย จะเสียใจมากเลยนะ ฉันอุตส่าห์โกงแกมาหนึ่งรอบเนี่ย อีกตัวเดียว โอ้โห9คูณ11ได้99 บาท เลขสวยเลขมงคลกด99มาแล้วสาธุให้ด้วยนะคะ เหลืออีก4รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน โอ้โห 3รอบแล้ว ใครชอบคลิปวิดีโอในแนวนี้นะคะ รบกวนช่วยกดไลค์นะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะว่าชอบคลิปวิดีโอในแนวนี้หรือเปล่านะ สงสัยวันนี้คอนเทนต์แบบ10เกม ซื้อฟีเจอร์คงจะไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วนะ ขนาด5เกมยังเหนื่อยขนาดนี้เลยนะทุกคน โอ้โห ได้มา190 บาท ได้กำไรมาแค่กี่บาทเนี่ย 5 6 7 8 9 ได้40 บาทเหรอ โอ้โห ได้กำไรเกมนี้40 บาทนะคะ ก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอซื้อฟีเจอร์5ฟรีเกมนะคะให้5ฟรีเกม5เกมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วใครชอบคอนเทนต์แบบนี้กดไลค์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาจัดให้อีกสักหนึ่งรอบนะสำหรับคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ก็เจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย